โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดสนามบอลกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่หรอกที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะผมอยากเล่นน่ะ คิดเครียดกับงานดูเอกสารเพิ่งดูเอกสารดูอะไรเสร็จเนี่ยแต่ยังไม่เสร็จดีแค่แล้วก็เกมนี้มันเป็นเกมที่อัดง่ายอ่ะนี่ตามตรงเลยจากใจเลยคือมันอัดง่ายก็เลยมาอัดเนี่ย <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยว่าง เป็นไงตลกไหม <laughs> โอ้ยหลังปีใหม่มาดิโอ้โหยุ่งไม่มีวันพักเลย โอเคโอเคอย่าพูดมากปากเหม็นปะไปหาทีมมันก่อนแป๊บนึง มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวทีมกูโดนลุมใช่ไหม โอ้ยกูก็ไม่แน่ใจว่ากูมาเล่นใครเครียดหรือเครียดกว่าเก่า อ้าวโอ้ยอย่างน้อยทีมกูก็มีคนเก่งเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโป๊ปะวะโป๊ปะวะทำไมมันทำไมมันแปลกๆเดี๋ยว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 อะไรเดี๋ยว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 อะไรวะเอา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  เดี๋ยว โอ้โหเกมแค่นี้มันยังโปอีกเหรอกูก็ว่าอยู่ทำไมตัวมันแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยว กูขอร้องมึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร เดี๋ยว แม่งว้าไปจูออนเลย เน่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 โอ้โหโอ้โหดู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 โอ้โหโอ้ โอ้แม่งแตะบอลปุ๊บแม่งคือเตะเขาโกเลย เชี่ย ไม่ไม่ไม่ ไม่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  ไม่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อย่าอย่าอย่าไปแยกอย่าไปแยกวันปล่อยมันปล่อยมันเออปล่อยมัน แม่งว้าไปจูออนโอ้ ไอ้เหี้ยเกมแค่นี้ยังจะโปกันอีกเหรอวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่โกงเก่งโอ้ โอเค อืม สนุกไหมล่ะ เออมึงชนะไปเถอะ เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนแป๊บนึงขอเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน มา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 ไอ้เหี้ยตัดที่แล้วแม่งโปไอ้ชิบหาย ขนาดเกมแค่นี้ยังจะเล่นโปกันโอ้โหจิตสำนึกยังมีกันบ้างไหมฮะ
前歯。
ไอ้เหี้ยท่าสวย
パークしろと肉踊る。
เฮ้ยนานเฮ้ย
入ったか。
นานเกินไปละ
フローへ。
กว่าจะเตะแต่ละลูก
ビッグバンドライブ。
เออ ไอ้เหี้ยกว่าจะเอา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  มึงเก่งใจกันหน่อยมึงเก่งใจนิดนึง เฮ้ยเอาเอากูโดนแย่งกูโดนแย่งอย่า แม่งเอ้ยทำไมกูเข้ามาทำไม ทีมกูโดนนำวะเนี่ย ไม่ไม่เกรงอกเกรงใจกันเลย มันมันมันน่าจะรอส่งมันน่าจะรอส่ง เฮ้ย ไปเพื่อนไป ไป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 ขอให้เข้าได้สักลูกขอให้เข้าได้สักลูก เออ อ้าว โอ้ย มึงเกรงใจกันหน่อยสิเฮ้ยมึง แม่งเตะเข้าประตูไม่เกรงใจเลย เฮียแปดสามแล้วเฮ้ยมึงเกรงใจหน่อยเฮ้ย มึงชนะไปเถอะไอ้ถ้าเกิดจะแพ้ยับเยินขนาดเนี้ย มามากูขออีกสักเกมกูขออีกสักเกมมาเอากูขอกูดูดิว่ากูจะมีโอกาสชนะไหม มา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 ไปกองหลังให้กองหลังให้ แม่งเอ้ย มันส่งแน่มันส่งแน่มันส่งแน่มันต้องมีคนส่ง เฮ้ย โอ้ย ทำไมกูไปแย่งเขากูขาหักทุกทีเลยวะ พวกมึงนี่ ขามึงนี่เลื่อมเหล็กไว้หรือไงวะทำไมกูแย่งทีไรขากูหักทุกทีโอ้ ขอร้องขอให้เข้าได้สักลูกเถอะบัวร้อง จะได้ไม่อาย อ้าวไปให้ใครวะน่ะ มันส่งให้นี่แน่มันส่งให้นี่แน่ มันส่งให้นี่แน่ มันส่งให้แน่มันส่งให้แน่ เฮ้ย เฮ้ยโอเคไปไปไป ไปดิ มึงก็พุ่งพุ่งก็ไปดิมึงมาอยู่ด้านข้างกูแล้วกูส่งไปให้มึงอย่างนี้ชิบหายดิ เออ อ๋อ เดี๋ยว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 มึงจะเตะเข้าไปฝั่งฝั่งตัวเองทำไมเนี่ย
一発勝負だ。
อืมไอ้เหี้ยเก๊กท่าอย่างดี แม่งเอ้ย มึงจะรังแกกันเกินไปแล้วนะ โอ้ทีมกูเป็นนายประตูกูมันเป็นไอ้นี่นะเว้ย มึงเกรงใจนิดนึง ที่แม่งเตะล่อเข้าไปสามแล้วกว่าประตูโอ้โหพระเจ้าจอร์จ มันไม่ยุติธรรม มาแล้ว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  มันส่งแน่มันส่งแน่มันส่งแน่ มันต้องส่งมันต้องส่ง ของกู ของของกู ลูกบอลลูกนี้ของกูเฮ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนขอโทษ เออเออเออ save save ดีๆ save ดีๆเออเอออย่างนั้นต้องอย่างนั้นเลยวะต้องอย่างนั้น เดี๋ยวนะทำไมทีมกูเหลืออยู่แค่นี้เนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่มีโอกาสชนะจริงดิ ได้บอกพี่พี่ได้บอกพี่เออเออ ขอพักก่อนขอพักแรงก่อนขอพักโอ้ ไอ้สัตว์เลย กูขอร้องเถอะว่ากูขอชนะสักตาหนึ่งหน่อยเถอะ โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยยับเยินเลยยับเยินกี้กี้ก็กูขอบ้างดิเฮีย โอ้ยมึงชนะไปเถอะวะ โอ้ แม่งคนแกกันเกินไปแล้ว คนเก่งๆย้ายมาทีมฝั่งกูบ้างดินะโดนแยกแยะ ชิบหายแยะ โอ้ยเนาะ แม่งเอ้ยอย่ากูขอร้องเฮ้ย เฮ้ย เออเออเออ ได้โปรดอย่าได้โปรด ได้โปรด กัดเอ้ย ไป โอ้โห นี่นี่ทีมกูจะไม่ได้ประตูสักลูกจริงดิ โอ้ยทำไมกูไม่เคยชนะเลยวะ กูขอชนะสักตาหนึ่งอะกูกูจะจบเลย ขอร้องกูขอร้องกูขอชนะสักตากูขอร้องอะ กูขอร้องอะกูขอชนะสักตา ชิบหายกูจะไม่ชนะเลยเหรอ กูขอชนะสักตากูขอยิงเข้าได้สักลูกหนึ่งกูกูพอใจละ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องแยกมันอย่างนั้นวะ กูขอร้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูขอร้อง ทำไมนายประตูกูมันเป็นไอ้นี่กันหมดเลยวะ อย่างนี้ต้องจริงจังต้องจริงจัง เอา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 เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปเพื่อนไป กูช่วยสุดกูจะช่วยกูพยายามช่วยกูจะพยายามช่วยละ เอากูได้อันตีด้วยวะ เฮ้ยแบกเอ้ย กูขอร้องอย่า อย่า เฮ้ยแบกเอ็กท่าแล้วแบกเอ็กท่าไป อ๋อ มึงอีกแล้วอ่ะมึงอีกแล้ววะ ไม่เอ้ย ไอ้กูไม่เน้นเข้าประตูกูเน้นพูดมากไว้ก่อนไอ้งามหน้า เฮ้ย เอา แม่งเอ้ยท่าหาเหวอะไรวะ เฮ้ยมึงจะเกินคำว่าฟุตบอลไปนานโขแล้วนะกูอยู่ตรงเนี้ย เออ อีกคนแม่งก็ยืนนิ่ง โอ้ย ฉันท้อน่ะฉันท้อ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแพ้ยับยับกูดูจากหน้าทางแล้ว โอ้ยแม่ง กูขอแย่งบอลให้ได้สักลูกเถอะกูขอร้องกูขอร้องกูขอให้เข้าสักลูกหนึ่งกูพอใจเลย โอ้โหขอบคุณเอออย่างน้อยกูก็เข้าสักลูกแล้ววะ เปิดอติเฮ้ยเปิดอติเออกูได้ใช้สักทีไอ้เหี้ยอติ ไอ้เหี้ยนี่ในที่สุดกูก็ได้ใช้ เฮ้ย ประตูเฮ้ยไป เอาเอาเอาลูกบอลไปไหน เฮ้ย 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 เฮ้ยกูเปิดอะไร แป๊บหนึ่งเมื่อกี้กูใช้เปิดอติใช่ไหม ไม่รู้กูรู้มึงมึงรอดักโอ้โหที่กูโกยืนนิ่ง ไม่ไม่ กูขอร้องกูขอร้องกูขอร้อง อ๋อมันมี กูขอได้ลูกบอลก่อน ถึงมันมี skill B เพิ่มมา กูขอร้องมันคือท่าอะไรกูขอใช้ก่อนอย่าเพิ่งกูขอใช้ท่าก่อนกูขอร้องกูขอลูกบอลได้บอลกูมองไม่เห็นลูกบอล โอ้ยกูขอใช้ท่าแต่ก็ไม่ได้พวกข้า โอ้ย นี่ฉันจะไม่มีโอกาสชนะจริงดิ มันเป็นเกมที่เสียงเค้งมากเลยที่ฉันไม่สามารถชนะได้ กูเครียดว่ะทำไมกูเครียดกว่าเก่าวะ แป๊บนึง เออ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 อย่างนั้นต้องอย่างนั้นเออเออไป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  ไปไปไป ส่งให้กูก็ได้นะส่งให้กูก็ได้ ส่งให้กู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออกูได้ตีเขาสักลูกละกูพอใจแล้ววันเนี้ยกูพอใจละ เฮ้ยกูพอใจของกูละ เฮ้ยในที่สุดกูก็ได้สักลูกหนึ่งแล้ววะ
前歯。
แค่นี้พวกกูยังยับไม่เยอะยับเยินยังไม่พอเหรอเพิ่งเปิดอติเนี่ย อีหายท่าดิแก
スパークしろと肉踊る。入ったか。
จะเตะบอลสักลูกมึงต้องใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอ
クロー。ビッグバンドライブ。
โอ้ท่าสวยกระโดดรับกระโดดรับแม่งเหนือหัวกูเอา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  เฮ้ยเอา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  ไปเพื่อนไปไป เอาเอา เออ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 อย่างนั้นอย่างนั้นเว้ยอย่างนั้นเว้ยอย่างนั้นเว้ย เอาเอาเอา เออเออเอา เราต้องเราต้องเราต้องตีตื้นเราต้องตีตื้นแม่งแม่งถ่ายแก้วแม่งถ่ายแก้วโอ้โห เฮ้ย เอาเอาเอา ขอโทษที โอ้ยนายประตูกูเป็นบอทพวกมึงก็เกรงใจกันหน่อย โอ้โหชนะไปเลยไป เล่นกันขนาดนั้นมึงชนะกันเลยไป
マイブ
เออ เอา
スパーク仕事
ไอ้ท่าบ้าดิแล้ว
肉踊る。
แม่งฮิตกันหรือไงวะไอ้ท่าเนี่ย
入ったかフローへ。ビッグバンドライブ。
ไปเลิกทีเถอะเออ เข้าไหมไม่เข้า กูก็เห็นเปิดอาเตียนนี่ทีไรก็ไม่เห็นเข้ากันเลยสักลูก เออ ห้าแปดห้าแปดไม่อายเว้ยไม่อายแพ้ไม่อาย อย่างน้อยกูก็ทำเข้าประตูหนึ่งลูกแล้ววะ เงยไม่เงยต้องประกบต้องประกบมันยิงมันมันให้นี่แน่มันให้นี่แน่ โอ้ย โอ้ แพ้ตัวกูยอมละกูยอมละ ยอมอะไรวะลูกผู้ชายเขาไม่ยอมกันหรอก อืม เครื่องบินนี่แม่งก็บินอยู่นั่นแหละแม่งเอ้ย เฮ้ย ไปเพื่อนไปไปเพื่อนเอากูส่งให้ใคร ไอ้เหี้ยกูเนี่ยทำเพื่อนแพ้ โอ้ยยังไงมาท้ายประตูอย่างนี้ไอ้เหี้ย เหี้ยแพ้พวกกู ครึ่งต่อครึ่งครึ่งต่อครึ่ง โอ้ย สิบศูนย์แหมย่อเย้ยย่อเย้ยไอ้ที่พาย โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะ แพ้ยับเยินเกินไปละ โอเคโอเคผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย